I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เผยโฉมตัวตึง ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรอตะวันฉายข้ามสายไปบู๊ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ เปิดด่านหินใน ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทที่ตะวันฉายต้องผ่าน หากอยากข้ามสายมาไต่บัลลังก์ให้ถึงตัวแชมป์โลกคนปัจจุบันชิงกิตอาลาซอฟ ซ้ายดาราตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ราชันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ ออกอาการคันไม้คันมือ ประกาศชัดอยากข้ามสายชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทที่ปัจจุบันชิงกิตอาลาซอฟเป็นผู้ครอบครองอยู่ ตะวันฉายได้เผยถึงเป้าหมายต่อไปใน ONE กลางสังเวียน ONE ลุมพินีที่ถ่ายทอดสดไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก ว่าต้องการเปิดรับความท้าทายใหม่ข้ามสายไปชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งโดยมีเป้าหมายที่จะได้ประลองฝีมือกับแชมป์โลกคนปัจจุบันอย่างชิงกิตดูสักครั้ง ในเมื่อตะวันฉายคิดจะข้ามสายมาลุยในกติกาคิกบ็อกซิ่งเราก็ขอพาไปดูบรรดา ห้า ยอดฝีมือตัวท็อปใน ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทแบบเรียงตัวว่ามีใครบ้างที่จ้องรอรับน้องใหม่อย่างตะวันฉาย เริ่มที่อันดับ ห้า ไทฟุนออสแคน นักชกจอมดีเดือดชาวดัชตุรกีวัย สามสิบเอ็ด ปี เป็นนักชกที่ขึ้นชื่อเรื่องสไตล์การบุกหาคู่แข่งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เป็นจอมบู๊ที่อึดถึกทน และมาพร้อมกับหมัดชุดสุดอันตราย ที่หากคู่ต่อสู้เผลออาจโดนปิดเกมแบบไม่ทันตั้งตัว อันดับที่สี่ จอร์จิโอ เปโตเซียน คิกบ็อกซิ่งชาวอาร์เมเนียอิตาลีวัย สามสิบเจ็ด ปี เจ้าของแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งหลายสมัย หนึ่งยอดนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เจ้าของฉายา The Doctor ที่แสดงถึงความแม่นยำของการออกอาวุธทุกการโจมตีของเจ้าตัว และยังเป็นแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นเฟเธอร์เวทคนแรกในประวัติศาสตร์ ONE อีกด้วยโดยหลังจากไฟต์ล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคม หกสิบสี่ ที่เปโตเซียนถูกตัวพ่อคิกบ็อกซิ่งชาวไทย ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินน็อกแบบช็อกโลกไป เขาก็ยังไม่มีโอกาสคืนสังเวียนอีก โดยปัจจุบันรั้งตำแหน่งมือวางอันดับ สี่ ของ ranking ranking ที่ สาม สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนักชกชาวไทยวัย สามสิบเอ็ด ปี ที่ผันตัวจากมวยไทยปรับเปลี่ยนสไตล์ของตัวเอง จนโด่งดังในฐานะคิกบ็อกซิ่งระดับโลกโดยสิทธิชัย ทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศ ONE คิกบ็อกซิ่งเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นเฟเธอร์เวทปะทะฝีมือกับชิงกิตและเป็นฝ่ายพ่ายคะแนนชวดเข็มขัดไปอย่างน่าเสียดาย แต่ในไฟต์ล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า เขากลับมาโชว์เก๋าสอนมวยดาวรุ่งไร้พ่ายจากโมร็อกโก โมฮัมเหม็ดบาตาซาด้วยคะแนนเอกฉันท์รักษาตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ สาม ของ ranking รุ่นนี้ไว้ได้อย่างเหนียวแน่น อันดับที่สอง มารัตกิโกเรียน นักชกชาวอาร์เมเนียเบลเยียมวัย สามสิบเอ็ด ปี ผู้เคยปราบนักชกชาวไทยทั้งซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน และสิทธิชัยมาแล้วก่อนที่จะเข้าร่วมกับ ONE โดยในศึก ONE X มารัตได้โคจรกลับมาเจอซุปเปอร์บอนอีกครั้งในฐานะผู้ท้าชิงแชมป์โลก แต่ก็โค่นบัลลังก์ไม่สำเร็จ ก่อนจะกลับคืนฟอร์มแกร่งในไฟต์ล่าสุดเขาชนะไทฟุนโดยคะแนนเอกฉันท์จนได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้ง ในฐานะผู้ท้าชิงคนแรกของชิงกิตในศึก ONE Fight Night สิบสาม ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมนี้ อันดับที่หนึ่งซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน อดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทวัย สามสิบสอง ปี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่เริ่มต้นจากมวยไทย ก่อนไต่เต้าเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งแถวหน้าของโลกซุปเปอร์บอนสร้างปรากฏการณ์สยบจอร์จิโอเปโตรเซียน โดยลูกเตะก้านคอบรรลือโลกนั่งแท่นราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทคนแรกของ ONE เมื่อเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ จากนั้นซุปเปอร์บอนก็ปราบมารัตในการป้องกันตำแหน่งครั้งแรกสำเร็จก่อนจะมาพลาดท่าถูกหมัดน็อกเอาท์เสียเข็มขัดให้กับชิงกิตต่อหน้าแฟนกีฬาชาวไทยในบ้านเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ส่วนชิงกิตแชมป์โลกคนปัจจุบันที่ตะวันฉายหมายตาไว้นั้นคงไม่ว่างในเร็ววันนี้ เพราะเขามีคิวป้องกันตำแหน่งครั้งแรกกับผู้ท้าชิงอันดับสองของแรงกิ้งมารัตในศึก ONE Fight Night สิบสาม ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหกหก เวลา เจ็ดนาฬิกา และคงต้องรอรุ้นกันต่อว่าเข็มขัดเส้นนี้จะอยู่ที่เดิมหรือเปลี่ยนเจ้าของคนใหม่ แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ และติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ
Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid.